ในคลิปนี้เราจะสุ่ม map ที่มีรูปภาพปกที่สวย แล้วก็น่าเล่น มาดูว่าถ้าหากเราเข้า map แล้วเนี่ย จะสวยตรงปกจริงไหมปะไปดูกัน map แรกของเราตั้งแคมป์อืมดูจากภาพปกแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยนะคะทุกคน มีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน แล้วก็มีการเข้าเล่นอยู่ทั้งหมด สองหมื่น ปะเข้าไปเล่นกัน หวังว่า map นี้จะสวยตรงปกนะคะทุกคน โอ้ มันมืดนะทุกคน สามารถปรับเป็นกลางวันได้ไหม จะดูโดยรวมนะคะทุกคน ดูจากภาพแล้วเนี่ย มันก็ตรงปกอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครเล่น เอา map มืดนะคะทุกคน พี่ข้าวหุงเข้ามาตอนกลางคืนพอดี ก็ถือว่าสวย สวยใช้ได้เลย
May I G ka daw ba, tol?
เออ เป็น map hang out นะคะทุกคน ก็ถือว่าจากสิบเนี่ยให้ประมาณตรงปกให้ประมาณแปด อืม ก็ถือว่าตรงปกเลยนะ โอเคค่ะ map ต่อไป ต่อมา map ชีวิตซาวน่า จากที่เราดูรูปแล้วเนี่ย ให้เราจำลองเป็นสัตว์ใช่ไหม เออ ให้เราจำลองเป็นสัตว์ปกค่อนข้างที่จะสวยนะคะทุกคน หวังว่าเข้าไปในเกมแล้วเนี่ย จะสวยตรงปกนะ นี่ไงแนวการสวมบทบาทจำลองอวตาร โอเค กดเข้าไปเลย กด E กิน เฮ้ย ตอนนี้เหมือนกับว่าเราอยู่เขต safe zone นะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์ safe zone ข้างหน้ามีบ่อน้ำด้วย ชีวิตสวนามีสะพาน ถือว่าตรงปกนะคะทุกคน ถือว่าตรงปกมากเลย จากสิบคะแนนให้เก้าใช่เพื่อนของเราไหมอ่ะทักทายเขาหน่อย ทักทายเขาหน่อยนะ อ่า พยักหน้าใส่เขาเฮ้ยเฮ้ยเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกัน ฮะ อ้าว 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 ชน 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 อืมโอ้โห ตกลงเขาหรือเราโดนเนี่ย เขาหรือเราโดน โอ้ย พอแล้วล่ะเหนื่อย อยู่ในเขต safe zone ก็ตีกันได้ค่ะทุกคน นี่แหละ กวางน้อยไม่อยู่ โอเคค่ะทุกคน map ต่อไป map ต่อไปหมาป่า อาร์ พี หมาป่า อาร์ พี เนี่ยดูจากรูป map แล้ว อืม เป็นอนิเมะ เป็นรูปการ์ตูนนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นรูปอะไร มีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วก็มีการเยี่ยมชมอยู่ทั้งหมด สองจุดเจ็ด ล้าน โอ้โห โคตรเยอะ แสดงว่า map นี้เนี่ย ดี เป็น map ดีคุณภาพปะ อืม เฮ้ย สวยมาก เฮ้ย หมาตัวผู้เรามาผสมพันธุ์กันปะโอ้โห แม็กแล้วค่ะทุกคนเขามียศแบบแม็กแล้วอ่ะ map โคตรสวย โอเคค่ะทุกคน map นี้นะ ให้ภาพสวยอยู่ที่สิบเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสวยกว่าภาพหน้าปกนะคะ ทุกคนมองดูอะไรเนี่ย นี่น้องหมาตัวนี้จะให้ดอกไม้เราอ่าเก็บเก็บเก็บอ้าวหายไปไหนอะปะ map ต่อไป เรามา map นี้บ้าง โลกแห่งเวทมนต์อัลฟาโอ้โหโอ้โหโคตรสวย โอเคค่ะ map นี้ชื่อว่าโลกแห่งเวทมนต์อัลฟาเป็น map สวมบทบาทอีกแล้วค่ะทุกคน มีคนเล่นอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนตอนนี้ แล้วก็มีการเยี่ยมชมอยู่ทั้งหมด สิบสอง ล้าน โอ้โห โคตรเยอะ โอเค ไปเล่นกัน โรงเรียนเวทมนต์ไม้กายสิทธิ์ โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มันใช้ยังไงอะไม้กายสิทธิ์เนี่ย โอเค ถือโคมไฟออกมาก็เหมือนจะสว่างขึ้นนิดนึง เปิดหีเปิด เปิด ได้เงิน หุยนี่เหรอไม้กวาด โอเค พี่ข้าวหุงได้ไม้กวาดแล้วค่ะทุกคน อ้าว ไม้กวาดหายไปไหนอะโอเคปะข้างนอกนี่รู้สึกเหมือนบรรยากาศจะไม่ดีนะ กลางคืนอีกแล้ว กลางคืนอีกแล้วเนี่ย มันมืดตื้อๆกด อันนี้เป็นหน้าระเบียงใช่ไหม ข้างนอกมันออกฝั่งไหน อ๋อ นี่ไงบันได ถือโคมไฟออกมา อันนี้เป็นห้องสมุด ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไม้กวาด เราสามารถขี่ไม้กวาดได้ นี่ไงข้างนอก เอ้า โอ้โห หลายชั้นจังเลย เราอยู่ตึกไหนเนี่ย โอเคค่ะทุกคนแบบนี้นะคะ นี่เช้าแล้ว ขนาดเช้าแล้วเนี่ยก็ยังมืดอยู่เลย โอเคแบบนี้นะคะ พี่ให้แปดคะแนน เพราะว่ามันเล่นยากมากแล้วก็แล้วเนี่ยไม่มีไม้กวาดขี่แบบเขาพื้นที่ส่วนมากจะเป็นแบบมืดๆหลอนๆ โอเคค่ะปะแมปต่อไป แมปต่อมาสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เวิลด์เวลโอเคดิสนีย์แลนด์เวลเป็น map map อะไรการจำลอง แล้วก็มีคนเล่นอยู่ ห้าสิบสี่ คน รวมการเยี่ยมชมทั้งหมด หกจุดสี่ ล้านอู้ก็ถือว่าเยอะนะคะทุกคนปะเข้าไป map นี้กัน มาดูว่า map นี้เนี่ย จากรูปปกจะน่าเล่นสักแค่ไหน เข้าเกมมาก็มีดนตรีลิขสิทธิ์ให้เราฟังซะแล้ว โอเคเล่น มืดอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่มี map ไหนที่พี่ข้าวหุงเข้ามาแล้วก็สว่างบ้างเลยเหรือเนี่ย เมื่อเข้าเกมมาแล้วก็มีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาท โอเค มีอะไรให้เล่นบ้างแบบนี้ สวยตรงปกไหม รู้จักภายนอกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะคะทุกคนพ่อค้าขายป๊อปคอร์นโหตั้งเจ็ดสิบห้าบาทซื้อแล้วเราจะหาเงินมาได้ยังไงแล้วป๊อปคอร์นเราอยู่ไหน พ่อค้าป๊อปคอร์นอยู่ไหนอะซื้อแล้วไม่มีป๊อปคอร์นเลยโอเคช่างช่างมันเหลือเงินอยู่ยี่สิบห้าเหรียญคงไปเล่นที่ไหนไม่ได้แล้วใช่ไหมพ่อค้าขายลูกโป่งทุกคนอย่ามาซื้อนะคะทุกคนซื้อแล้วก็ไม่ได้อะไรบอลลูนสีแดงฟรีไหมห้าสิบเรามียี่สิบห้าเออซื้อไม่ได้แล้วร้านนี้ล่ะร้านนี้เขาทำอะไร พนักงานพนักงานไม่หลับไม่นอนเลยห้าร้อยห้าร้อยบาทไม่ซื้อ ซื้อแล้วไม่ได้ของไม่ซื้อโอ้อันนี้เป็นของฝากนะคะทุกคนดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นของฝากขบวนพาเหรดอะไรไม่มีเลยใช่ไหมหรือว่ายังไม่เช้าโอ้กว้างอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะคะที่แมป Disney World พี่ข้าวหุงคงจะสำรวจไม่หมดโอ้โหกว้างอยู่เหมือนกันนะซื้อมาถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย โอ้ โหดูแค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวยาวเราแค่มาดูแมปว่าตรงปกหรือเปล่าโอเคแมปนี้นะคะตรงปกก็ให้ เก้าแล้วกันอืมจากที่เราดูปกนะมา แมปต่อมา ทะเลสาบนางเงือกดูจากรูปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแมปสวมบทบาทโอ้สวยอ่ะโอ้ รู้สึกว่ามันจะเป็นกลางคืนอีกแล้วนะคะทุกคนน่าจะเป็นกลางคืนน่ะเหมือนกับว่าเราจำลองใช้ชีวิตแบบนางเงือกโอ้มีคนเล่นอยู่เจ็ดร้อยแล้วก็คนเยี่ยมชมอยู่ที่แปดสิบล้านโอ้ โคตรเยอะแสดงว่าแบบนี้ก็ดีโอเคปะไปเล่นกัน พี่ข้าวหุงจะได้เป็นนางเงือกเตี้ยแล้วทุกคนมันจะมีแมปไหนที่สว่างให้เราสักแมปไหมที่เข้ามาเปลี่ยน โอเคแมปนี้ก็ให้ตรงปกประมาณห้า ห้าทับสิบแล้วกันนะทุกคนเออเลื้อยเป็นงูเลยเนี่ยพี่ข้าวหุงเลื้อยเป็นงูเลยโอเคค่ะทุกคนมาแมปต่อไป แมปต่อมาสวนดอกไม้ในเมฆสวนดอกไม้ในเมฆมีคนเยี่ยมชมอยู่ทั้งหมดสี่ล้านเป็นแนวโซเชียลโซเชียลอะไรเนี่ยมีคนเล่นอยู่ทั้งหมดสิบสามคนโหน้อยน้อยมากดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยมันน่าจะสวยมากๆเลยนะน้องๆนี่มีดอกไม้เกิดอยู่เต็มบ้านเลยโอเคปะ เฮ้ยเสียง
เก่งภาษีสยาม
เสียงเสียง เสียงหนูพูดได้แต่มันค่อนข้างที่จะแหลกนะคะทุกคนเพราะว่า เหมือนกับว่า มันเป็น โมเดลฟรีอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ ไม่ลงไปข้างล่างดีกว่า ถ้าให้ตรงปกนี่ก็ตรงปก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ว่าน้องๆคิดว่าตรงปกไหมโอ้สวยเป็นแมปที่เอาไว้คุยกันเหมือนเดิมส่วนมากแบบไว้คุยกันแล้วก็นั่งชิลเนี่ยภาพมันจะสวยมากเลยโอ้ สวยมากโคตรสวย โอเคค่ะทุกคนแบบนี้พี่ให้สิบคะแนนแล้วกันเนาะวิคนหรือ เอ็น พี ซี เนี่ยอืมเนี่ยเนี่ยโคตรสวยวิสามสิบเหรียญเลยเหรอ โอเคค่ะทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงกับทุกๆ map ที่พี่พูดมาส่วนมากนะคะ map ที่เป็นการจำลองสวมบทบาทเนี่ย map สวยกันทั้งนั้นเลย น้องๆคิดเห็นว่ายังไงน้องๆชอบ map ไหนมากที่สุดพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย